ครับผมทริปนี้ อ่าพี่
โอเล่
พี่โอเล่นะครับเป็นเจ้าของ
ครับผม
เลวาโฮเทลครับผม
เรวาโฮเทล ครับผม
ก็ใครที่ต้องการนะครับห้องพักหรูๆครับมีสระว่ายน้ำครับอุปกรณ์ครบครันครับผม
ครับ
ก็สามารถติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับกดมาที่เบอร์สอบถามพี่เขาได้เลยเจ้าของใจดีครับ
อ่า จะดี
ครับ
จะดีมากมาก
ทริปนี้ก็เอาลูกค้าขึ้นรถเรียบร้อยเดี๋ยวไปต่อกันที่คาเฟ่ครับผม
ครับ
สุดท้ายแล้ว วันนี้ทริปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
คำเตือนวิดีโอชุดนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายพฤติกรรมความรุนแรงอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ควรให้ผู้ใหญ่ที่ไม่ดื่มเหล้าแนะนำ
สวัสดีครับ บอลแจครับทีมงานเขยกบฏ วันนี้เปิดตัวแปลกๆครับเปิดตัวจะต้องรถครับ มีงานทัวร์ครับทัวร์ไทยวันนี้ มากับไอ้ไส้ครับ ไป ไปรับลูกค้าเดี๋ยวจีพาลูกค้าไป ที่ระยองครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางกันครับ ตอนนี้อยู่จุดพักรถครับลูกค้าปวดเหี่ยว เราจอดในลูกค้าเข้าห้องน้ำครับผม เออมาเจอพี่ๆบิ๊กไบค์ครับแก๊งบิ๊กไบค์ ก็มีอีกสองบัสครับ จุดพักรถ เดินทางกันต่อครับผมหลังจากให้ลูกค้าเข้าห้องน้ำแล้ว โปรแกรมแรกครับเดี๋ยวไปที่ศาลเจ้า อ่างศิลาครับผม ลูกค้าว่าจะไปขอเลขมาสั่น จัดไปครับผม ก็จอดพักรถครับลูกค้าซื้ออาหารการกินครับ ตลาดอ่างศิลา เดี๋ยวรอลูกค้าครับลูกค้าเติมเสบียงอยู่ว่าสั่น ขอเติมเสบียง จอดจุดที่สองครับ ให้ลูกค้ากินข้าวเที่ยงครับผมลูกค้าหิวข้าวแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ร้านเดือนตำถาดครับผม ชลบุรี จอดลูกค้าเข้าปั๊มน้ำมันครับผม เปลี่ยนโปรแกรมครับลูกค้าเปลี่ยนโปรแกรมมาเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วเข้ารีสอร์ทเลยวะสัน <laughs> ถูกใจถูกใจคนรถครับ ตอนนี้บ่ายสามครับพี่น้อง วันนี้ก็จบโปรแกรมใส่รถแล้วครับลูกค้าพอใส่รถแล้ว เดี๋ยวส่งลูกค้าเข้าที่พักครับผม
ขอบคุณค่ะ เอาตัวยี่ห้อสามยากค่ะในช่วงนี้พิเศษทีมงานท่านเจ้าภาพก็แล้วกันนะคะพิเศษตามคำขอที่แม่มักเตยว่าสัน จะเป็นเตยเป็นผู้ใดหรอ บอกก็ได้เห็นหน้าผู้ซื้อเตยจะเสียที่จะคนขอคนอื่นหา เจอคนใจใบไผ่มาแย่ขอรองจะกอเจอคนใจใบไผ่มาแย่ขอรองจะกอบอกเขารับผู้ใดเอาเด้อ แต่นอนตายแท้แน่นอนแล้วบอกที่เราแล้วผมที่หลีได้บอกได้บอกขอถามจะคำบอกลำไปได้บอกบ่ต้องต้องได้บอกบอกรอคนจะสิมาถือแล้วจะรอ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับที่พักครับ เลวาโฮเทลครับระยอง เดี๋ยวส่งผู้โดยสารเข้าที่พักครับผม ผู้โดยสารบอกทริปนี้ปิดโรงแรมครับ เหมาโรงแรม กันทั้งแก๊งเลยครับผม นะครับชีวิตคนรถครับผมส่งลูกค้าเข้าโรงแรมเสร็จแล้วก็ เช็คตรวจเช็คสภาพรถครับ พร้อมให้บริการลูกค้าเพื่อความปลอดภัยครับ เดี๋ยวไปซื้อของครับผม นี่ครับปั่นจักรยาน ทางโรงแรมมีจักรยานให้ใช้ครับ <laughs> ดีกว่าเดิน ให้เนี่ย ได้เวลาครับส่งลูกค้าเขาโรงแรมแล้วเคลียร์รถเรียบร้อย แดดร่มลมตกครับ หาแนวแก้บ้าเนี่ย แก้เมียครับ ครับเรียบร้อยครับผมหลังจากเสร็จภารกิจส่งลูกค้าเขารีสอร์ทแล้วเรียบร้อยครับเขาโรงแรมแล้ว
service รถเรียบร้อย
ก็ รถจัดการเรียบร้อยทำความสะอาด service เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ชีวิตหลังพวงมาลัยครับชีวิตคนรถบัสอยู่กันยังไงครับ อ่ะกินข้าวน้ำกันครับผมพี่น้อง เนี่ยครับกินกันง่ายๆครับ ข้างรถรถจอดอยู่พุ่นครับ ของอยากของกินครับ มื้อนี้ลูกค้า entertain ครับผม เต็มที่กันเลยทั้งกุ้งเผาเนื้อย่างครับผม
บ่อึด
ผมก็อยากกินครับเฮ็ดแน่แต่เงินนั่นแหละ แล่นรถจนว่าจักเงินไปใส่ <laughs> เดี๋ยวมากินข้าวแลงนำกันครับผม
ไปนรกอ่ะ
เอาพี่ เอาบรรยากาศครับ
โอ้บรรยากาศ
ไปนรก
บรรยากาศได้เลยใช่ไหม
รับลมรับลมพี่
ไปนั่งริมทะเลอ่ะโอ้โหริมทะเลมันไม่สว่างนะ
ทะเลไม่มีไฟครับ
มีไฟผมว่ามีไฟสำรองสำหรับริมทะเลเลย
เออว่า
ไปไปไม่ถึง
ไปไม่
ว่ากันอยู่ว่า
อันนี้เฮ้ยบรรยากาศที่ผมว่าได้เลยนะ
ได้ครับได้ครับ
พอดีลมลมมันเข้าทางนี้พี่
แล้วทีนี้จะไปไหนครับ
เดี๋ยวผมเอาเล่าไปให้ที่พี่เขาเจ้าของรีสอร์ทเพราะว่าจริงๆอะผมมาเวลาผมมาทุกเสาร์เนี่ยผมจะรวมตัวเจ้าของรีสอร์ทอยู่ประมาณเกือบสิบรีสอร์ทอะเนี่ยเจ้าของเนี่ยเจ้าของเนี่ยคือรู้จักกันหมดเลย
อ๋อ
มันมีรีสอร์ทอยู่ข้างในอีกประมาณหกรีสอร์ท แล้วเดี๋ยวมีอยู่ที่สร้างใหม่เพิ่มมาอีกสี่รีสอร์ทกำลังสร้างกันอยู่ เริ่มทำก็คือก่อนก่อนจะไม่มีแรงทำรีบทำก่อน เข้าไปเนี่ยอยู่ประมาณกิโลกว่า เขาเรียกสวนสวนพฤกษาชาติ
อ๋อ
เคยเคยมาไหมระยองแล้วไปสวนพฤกษาชาติอ่ะ
ยังไม่เคยครับ
สวนพฤกษาชาติมันมี
ผมเคยได้ขับรถผ่านพี่
สามพันไร่ ฮะ
ผมเคยได้ขับรถผ่าน
ใช่นี่เนี่ยก็ถ้าเราออกไปนี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปหน่อยอยู่ประมาณกิโลกว่าเลี้ยวขวาก็คือเข้าสู่พฤกษาชาติเลยมันจะควบคุมอยู่เออเป็นเป็นบึงน้ำอยู่เนี่ยควบคุมอยู่สามพันไร่ ควบคุมอยู่เทศบาลสามสามสามตำบลหรือสาม
เป็นเป็นลักษณะไหนพี่เอ่อเที่ยวเชิงนิเวศป่ะครับ
ใช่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 จะมีเรือจะมีเรือยนต์จะมีเรือแคนูนมีอ่ะสวยแล้วมีอันเนี้ยมีแบบเข้าไปในแบบเหมือนเหมือนเนี่ยคำชะโนดอ่ะเข้าไปเสร็จปุ๊บมันเป็นไอ้หญ้าขี้หมาโดยการที่เราเดินไปเหยียบแล้วมันไม่จมอ่ะมันไปลอยอยู่ในน้ำอ่ะ เป็นเชิงนิเวศใช่ครับ สวนพฤกษาชาติที่นี่เขาดังอยู่ที่นี่
คันนี้
คือคันนี้ผมยกขึ้นรถได้ไหม
อันไหน
คันนี้
โอ้เจ้าเจ้าของเขาอยู่โน่นบ้านเจ้าศักดิ์
โอ้ไม่ได้แล้วจะยกไป
อันนี้มันเป็นรถที่ว่าสำหรับแล้วเราเอาไว้เก็บไอ้เนี่ยเก็บขยะหน้าทะเล
อ๋อแล้วขยะอย่างนี้เราไปทิ้งไหนครับ
อาวางไว้นี่เลยนะ ตรงนั้นนั่นนั่นไอ้ตรงนั้นน่ะมุมนั้นน่ะ
ตรงกำแพงนะพี่
ไอ้ตรงซอกมุมนั้นมาเดินเข้าไปซ้ายมือมันจะมีที่วางเออวางได้หมดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีทีมงานผมเอาไปทิ้งเอง ผมมี
เช้าเช้าครับผมลูกค้าพากันลงเล่นน้ำทะเลครับก่อนกลับ วันที่สองครับผม ลูกค้าเช็คเอาท์ครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ คาเฟ่ทุเรียนครับผม จบโปรแกรมครับ วันที่สอง เดี๋ยวพาลูกค้า กินข้าวเที่ยงครับ ซื้อผลไม้กลับกรุงเทพครับผม ตากล้องตากล้อง เยอะให้นะ ถ่ายให้นะ กดถ่ายเลยล่ะ
ถ่ายวิดีโอ
พาลูกทัวร์มากินข้าวครับของคุณอัดนะครับ สามสิบท่าน ครับผม ครับผม สองชั่วโมง ข้าวผัดข้าวกะเพราข้าวพริกแกง
ข้าวผัดดีกว่า
ข้าวผัดเพีย
หรืออะไร
ข้าวผัดข้าวกะเพราข้าวข้าวพริกแกง อ่าข้าวผัดหนึ่งข้าวพริกแกงหนึ่งแล้วก็ กะเพราหนึ่ง ครับผม
นะคะบอกตีเก้าสิบจะค่ะรับเลยต้อนรับค่ะเก้าสิบ
ถ้าโซเฟอร์ครับรถดีครับรถนิ่มแต่ติดใจกับไอติมโซเฟอร์ได้นะครับ <laughs> สุดท้ายแล้วขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับผมกลับบ้านทุกคนโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ คลิปหน้าพ่อกัน ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ช่อง YouTube ทีมงานเขยกบฏครับผมทริปหน้าจะเป็นทัวร์อะไร หรือจะไปตกปลาหรือจะไปทำอะไรครับผม ก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับผมมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ดีครับ
ข้างเก่าห้องนะ
เปิดไฟเทคโทรมา เป็นอะไรวะรถ
เปิดเลย
เปิดไฟเทคโทรมา
เปิดไฟเทคเลย
เขาเปิดเพลงใส่น้ำมา
เรียบร้อยครับสำหรับทริปนี้ ส่งลูกค้าหมดแล้ว ตีรถเข้าบ้านครับผมกับอู